นี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับคำกริยาที่สำคัญสำคัญที่มักจะมาบ่อยๆกับกรัม Dativ และก็กรัม Akkusativ ค่ะ ก็ใช้ได้ตั้งแต่ A1 จนถึง B1 เลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมคลิปเนาะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคำกริยานะคะที่มักจะมากับกรัม Dativ แล้วก็กรัม Akkusativ นะคะคำแรกนะคะก็คือ anbieten anbieten แปลว่าเสนอ ตัวอย่างนะคะ Darf ich Ihnen einen Kaffee anbieten? Darf ich Ihnen einen Kaffee anbieten? ฉันขอเสนอกาแฟให้คุณได้ไหมคะ ฉันขอเสนอกาแฟให้คุณได้ไหมคะ Ihnen ตรงนี้นะคะก็จะเป็น Dativ เนาะ เพราะว่าเป็นกรรมรอง กรรมตรงที่เราเสนอให้เขาหรือยื่นให้เขาเนี่ยก็คือ einen Kaffee ก็ต้องผันแบบ Akkusativ นะคะ ในประโยคเนี่ยมันมี modal verb ก็คือคำกริยา darf หรือมาจาก dürfen ที่แปลว่าอนุญาตนะคะ หรือเวลาที่เราจะขอทำบางสิ่งบางอย่างให้กับคนอื่น เราก็จะใช้คำกริยา dürfen และถ้ามีคำกริยาที่เป็น modal verb ในประโยคนะคะ ท้ายสุดในประโยคเนี่ยก็จะต้องเป็นคำกริยา infinitiv หรือคำกริยาแท้ที่ไม่ต้องผัน หรือไม่ต้องเปลี่ยนรูปนะคะ โอเค หรือเราจะยกตัวอย่างอันใหม่ก็ได้นะคะ อย่างเช่น Darf ich Ihnen einen Tee anbieten? ฉันขอเสนอทีหรือชาให้คุณได้ไหมคะ หรือแบบถ้าเป็นประโยคบอกเล่าก็จะเป็น Ich biete Ihnen einen Kaffee an. Ich biete Ihnen einen Kaffee an. ฉันเสนอหรือฉันให้กาแฟคุณนะ คำศัพท์ที่สองนะคะ bezahlen bezahlen แปลว่าจ่ายหรือชำระเงิน bezahlen แปลว่าจ่ายเงินชำระเงิน ตัวอย่างนะคะ Er bezahlt uns die Getränke. Er bezahlt uns die Getränke. เขาผู้ชายคนนี้ก็จ่ายเงินค่าเครื่องดื่มให้พวกเรานะ เขาผู้ชายคนนี้จ่ายเงินค่าเครื่องดื่มให้เรานะ ถ้าทำเป็นในรูปแบบอดีตบ้างนะคะ ก็จะเป็น Er hat uns die Getränke bezahlt. Er hat uns die Getränke bezahlt. เขาได้จ่ายเงินค่าเครื่องดื่มให้พวกเรา เขาจะได้จ่ายเงินค่าเครื่องดื่มให้พวกเรานะ คำศัพท์ที่ 3 นะคะ bestellen bestellen แปลว่าสั่ง สั่งซื้อ bestellen แปลว่าสั่ง หรือสั่งซื้อ ตัวอย่างนะคะ Er bestellt uns Kaffee. Er bestellt uns Kaffee. เขาสั่งกาแฟให้พวกเรา เห็นไหมคะ สั่งเนี่ยก็เป็นคำกริยาเนาะ เป็นคำกริยาหลักในประโยคเลย กรรมตรงนะคะ ที่ประธานน่ะได้ทำตรงๆเลยก็คือกาแฟนะคะ เพราะฉะนั้นกาแฟก็เป็น accusative หรือกรรมตรง คนที่เป็นกรรมรองนะคะ ก็คือคนที่ถูกให้ก็คือพวกเราหรือ uns นั่นเอง ก็เลยทำเป็น dative นะคะ โอเคค่ะ เราทำผันเป็นแบบในรูปแบบอดีตนะคะ ก็จะเป็น Er hat uns Kaffee bestellt. Er hat uns Kaffee bestellt. เขาได้สั่งกาแฟให้พวกเรา คำศัพท์ที่ 4 นะคะ bringen bringen แปลว่านำ นำมา bringen แปลว่านำ หรือนำมา ตัวอย่างนะคะ Bitte bringen Sie mir einen Kaffee. Bitte bringen Sie mir einen Kaffee. กรุณาเอากาแฟมาให้ฉันด้วยนะคะ กรุณาเอากาแฟมาให้ฉันด้วยนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะของวันนี้คำสุดท้ายเนาะ empfehlen empfehlen คำนี้นะคะจะแปลว่าแนะนำ ตัวอย่างนะคะ Ich kann Ihnen ein Restaurant empfehlen. Ich kann Ihnen ein Restaurant empfehlen. ฉันสามารถแนะนำร้านอาหารให้คุณได้นะ ฉันสามารถแนะนำร้านอาหารให้คุณได้นะ ฉันก็เป็นประธาน กริยาในประโยคนะคะ จะมี 2 ตัว มีกริยาที่เป็นกริยาช่วยก็คือ kann เนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ จะเป็นกริยาแท้ที่อยู่ท้ายสุดของประโยคก็คือ empfehlen ที่แปลว่าแนะนำนะคะ กรรมตรงก็คือกรรมที่ถูกกระทำโดยตรงกับประธานนะคะ ก็นั่นก็คือเป็นร้านอาหาร ein Restaurant ก็เลยกลายเป็น accusative นะคะ ก็ผันแบบ accusative ส่วน dative นะคะ ก็คือ Ihnen เนื่องมาจากว่าฉันเนี่ยแนะนำร้านอาหาร ร้านอาหารเนี่ยเป็นกรรมตรงนะคะ ซึ่งถูกกระทำก่อน แล้วก็ไปให้คุณอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นคนที่ถูกกระทำครั้งที่2เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นกรรมรอง เพราะฉะนั้น Ihnen ก็เลยกลายเป็น dative นะจ๊ะ โอเคค่ะ เรามาผันแบบปกติบ้างนะ ในรูปของประโยคปัจจุบันนะคะ อย่างเช่น ฉันแนะนำร้านอาหารให้คุณได้นะ ก็จะเป็น Ich empfehle dir ein Restaurant. Ich empfehle dir ein Restaurant.
ถ้าอยู่ในรูปของอดีตแล้วนะคะ ก็จะเป็นฉันได้แนะนำร้านอาหารให้เธอนะ ฉันได้แนะนำร้านอาหารให้คุณนะ ก็จะเป็น Ich habe dir ein Restaurant empfohlen ตรงนี้นะคะ เขียนผิดนิดนึงนะคะ เป็น dir เนาะ Ich habe dir ein Restaurant empfohlen ฉันได้แนะนำร้านอาหารให้เธอได้นะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ